นี่คือ item สำหรับคนที่อยู่ในห้องแอร์นะครับ ผมเชื่อได้ว่าใครที่นอนในห้องแอร์เนี่ยแล้วตื่นขึ้นมาต้องมีอาการเจ็บคอบ้างแหละ คอแห้ง ปากแห้ง จมูกแห้ง หรือว่าเลือดออกหรือผิวหนังต่างๆเนี่ยแห้งมากๆนะครับ วันนี้ครับผมมีเครื่องทำความชื้นแบบระเหยนะครับที่ไม่ได้เป็นการพ่นไอพ่นควันออกมานะครับ เพราะรุ่นนั้นเนี่ยมันเป็นรุ่นระบบเก่าที่ทำให้เครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันผิดเพี้ยนนะครับ แต่รุ่นใหม่วางคู่กับเครื่องฟอกอากาศรับรองเซ็นเซอร์ไม่เพี้ยนอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT นะครับ วันนี้ครับผมมีเครื่องทำความชื้นนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Smart Mi นะครับ โดยชื่อรุ่นผมบอกได้เลยว่าอ่านไม่ออกกันเลยทีเดียว ชื่อยาวมาก มันเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษเทคนิคนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือหน้าตากล่องของเขานะครับ นี่หน้าตากล่องของเขาแล้วก็จะมีเขียนชื่อรุ่นเอาไว้ทางด้านล่างนะครับ ก็จะมีบอกเอาไว้นะครับว่ารุ่นอะไร โดยตัวนี้นะครับอ่านว่า
Smartmi Evaporative Humidifier two.
ครับผมชื่อตามนี้เลยนี่เป็นไงสำเนียง accent ผมมาอย่างเต็มนะครับก็เป็นรุ่นที่สองเวอร์ชันที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่ารุ่นก่อนก่อนหน้าเนี่ยเขาก็จะมีตัวหน้าจอที่อยู่ทางด้านบนตัวใหม่ก็จะอยู่ทางด้านล่างจุน้ำได้มากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่แตกต่างสำหรับตัวนี้ผมบอกก่อนถ้าใครเคยใช้เครื่องฟอกอากาศกับตัวเครื่องทำความชื้นที่เวลาแบบทำปุ๊บมันจะพ่นเป็นไอน้ำขึ้นมาดูสวยๆดูเก๋ๆแต่ถ้าสองสิ่งนี้วางอยู่ข้างกันเนี่ยตัวเครื่องฟอกอากาศมันจะวัดค่าผิดพลาดนะครับเราจะเห็นว่ามี พี เอ็ม สองจุดห้า แบบ แปดสิบ กว่าร้อยกว่ามันจะ detect ผิดพลาดแต่ถ้าสมมติเราใช้เครื่องนี้คู่กับเครื่องฟอกอากาศเครื่องฟอกอากาศเนี่ยเราจะไม่ detect ผิดพลาดเราจะไม่ detect ผิดเพี้ยนนะครับโดย Smartmi ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นระบบทำความชื้นแบบระเหยระเหิดขึ้นมานะครับและข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆนั่นก็คือวิธีการเติมน้ำผมเบื่อมากสำหรับรุ่นก่อนนะผมเคยใช้ตัวอื่นๆยี่ห้ออื่นๆนะครับต้องมานั่งเปิดฝายกไปหรือว่าบางตัวต้องถอดแท้งออกเปิดจุกด้านล่างเอาน้ำไปกรอกเวลาคว่ำอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้น้ำหกใส่พื้นนะครับแล้วอย่างพื้นห้องนอนผมเป็นไม้แบบไม้ปักเก้ไม้ที่เป็นแบบไม้ยางนะครับถ้าโดนน้ำบ่อยๆมันจะบวมอันนี้นะครับหมดปัญหาเหล่านั้นทุกอย่างจริงๆนะครับก็คือจะไม่มีน้ำหกบนโต๊ะจะไม่มีน้ำหกบนพื้นอะไรต่างๆเพราะวิธีการเติมน้ำเพียงแค่คุณหาขวดน้ำสักหนึ่งขวดเทใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยพอมันแจ้งเตือนน้ำใกล้หมดปุ๊บคุณเทใส่เข้าไปตรงนี้ไม่ต้องยกนะครับคุณจะยกไปล้างทำความสะอาดก็ได้นะครับหรือคุณจะเทน้ำใส่เพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือจุดดีของเขาซึ่งชิ้นนี้นะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ผมรีวิวของมี่แล้วน่าจะเป็นโรคมี่งอกนะครับหลายหลายครั้งที่ผมรับของมี่มารีวิวสุดท้ายผมซื้อเองไม่ว่าจะเป็น smart speaker เครื่องฟอกอากาศเอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยชิ้นนี้รับรองว่าหลังจากจบรีวิวนี้ผมน่าจะป้ายยาตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำไมมันถึงถูกใจผมตัวนี้ผมบอกก่อนเลยคือหนึ่งอย่างที่ผมบอกผมเคยใช้ตัวเก่าน้ำหก สองนะครับมันมีปัญหากับเครื่องฟอกอากาศตัวนี้คือไม่มีนะครับอ่ะและก็สามครับ ถังน้ำจุได้สูงสุดถึง สี่ ลิตร ซึ่ง สี่ ลิตรตรงนี้ผมลองใช้งานจริงๆนะครับ มันจะใช้งานได้ประมาณ สาม วันต่อการเติมน้ำหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่า หนึ่ง คืนผมจะเปิดประมาณ แปด ชั่วโมง แปด สาม ยี่สิบสี่ พอดิบพอดีนะครับ ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันด้วยกันนะครับ และก็การทำงานมันทำงานแบบเงียบมากนะครับ ตัวนี้ครับจะมีหน้าจอบอกทางด้านหน้านะครับ ตรงนี้มีบอกเอาไว้ครับ ความชื้นในห้องผมตอนนี้ สี่สิบซึ่งถือว่าค่อนข้างแบบอาจจะไม่ต่ำมากแต่ก็ไม่สูงนะครับ จริงๆควรอยู่ประมาณสัก หกสิบ ถึงร่างกายจะดี แต่ถ้าเกินกว่านั้นเราจะรู้สึกว่าเหนียวเฉอะแฉะนะครับ ความชื้นมันดียังไงนะครับ คือถ้าเราอยู่ห้องแอร์เนี่ยแอร์มันจะดูดความชื้นในห้องออก แล้วเวลาเราอยู่ในห้องแอร์เราจะรู้สึกว่าผิวหนังเราแห้งนะครับ หรือว่าจมูกเราจะหายใจรู้สึกแบบอึดอัดฟึดฟัดนะครับ แต่ถ้ามีเครื่องนี้คือจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับจะมีบอกระดับน้ำ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นไฟสีแดงกระพริบคือน้ำหมดแล้วนะครับ สามารถต่อ Wi-Fi ได้นะครับ สามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ด้านบนครับ อ่าเดี๋ยวผมขอดึงออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีตัวปลั๊กไฟเลี้ยง ดี ซี adapter หนึ่งเส้น เสียบไปที่ด้านหลังเครื่องตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีรูตรงนี้ เสียบเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ หลักการไม่ได้มีอะไรเยอะครับ ด้านบนครับ Smartmi ตัวนี้นะครับ ก็จะมีรูที่สามารถดึงอากาศดึงความชื้นจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ ด้านหลังตรงนี้ถ้าเรามองเข้าไปลึกๆเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นพัดลมกรงกระรอกนะครับ เหมือนกับตัวแอร์เลยก็ดึงความชื้นออกมานะครับ ไส้ในครับ อันนี้ความเจ๋งมันอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ วิธีการดึงความชื้นของเขานะครับ เขาจะเป็นตัวแผ่นดิสกลมๆตัวนี้ครับ นี่แผ่นดิสกลมๆตัวนี้ อารมณ์เหมือนกับน้ำในลำธารอ่ะตักขึ้นมาแล้วก็หกลงไป ตักขึ้นมาแล้วหกลงไปเป็นน้ำเล็กๆ แล้วพัดลมก็ดูดความชื้นดูดอากาศชื้นตรงนี้ออกมานะครับ และนี่คือถังใส่น้ำครับ สี่ ลิตรจุได้เยอะมาก และเวลาคุณใช้งานไปนานๆนะครับ คุณสามารถแกะแผ่นตัวนี้ไปได้ เพราะผมบอกได้เลยเวลาคุณใช้งานไปนานๆน้ำมันจะค่อยๆสกปรก มันจะมีเมือกใช่ไหมครับ และถ้ามีเมือก คุณล้างถังตัวนี้สะอาดก็จริง แต่แผ่นตัวนี้จะมีเมือกเยอะมาก มันจะเป็นสิ่งสะสมของแบคทีเรียนะครับ แต่ความเทพของเขาคือคุณสามารถบิดเปิดออกอย่างนี้ครับ แล้วคุณสามารถถอดไปล้างได้ทุกแผ่น ถอดไปล้างได้ทุกแผ่น ถอดไปล้างได้ทุกแผ่นนะครับ จะเป็นแผ่นๆทำความสะอาดให้หมด พอทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย คุณนำกลับมาใส่เข้าไปที่ส่วนตรงนี้ครับนี่ อันเนี้ยผมบอกได้เลยนะ คือเป็น item ที่เรียกว่าเขา create แล้วก็เน้นถึงความปลอดภัยของคนจริงๆ เพราะว่าพวกแบคทีเรียน้ำเมือกอะไรต่างๆ มันสกปรกมาก แล้วมันจะทำให้เหมือนกับเรามานั่งสูดอะไรพวกเนี้ย อันนี้คือทำความสะอาดได้นะครับ แล้วก็เป็นกรงล้ออย่างนี้ใช้งานง่ายนะครับ อ่ะ ปิดฝาเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จแค่นี้พร้อมใช้งาน กดปุ่มเปิดเครื่องหนึ่งทีครับ มันก็จะวัดค่าความชื้นนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าความชื้นอากาศ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่งเปิดเครื่องนะครับ ยังไม่ได้ detect Wi-Fi นะครับ แล้วก็บอกน้ำหมด วิธีการเติมน้ำอย่างที่ผมบอกครับ เพียงแค่คุณหาอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมใช้ขวดน้ำเทเข้าไปครับ เนี่ยนี่คือการเติมน้ำนะครับ ตอนนี้ไฟเป็นสีแดงนะครับ ความชื้น สี่สิบเอ็ด นี่ หนึ่งขีดแล้วครับ ระดับน้ำนะครับ แล้วก็จะมีบอกเนี่ยระดับน้ำตอนนี้ในถังน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับน้ำนะครับ อันนี้เป็นขวด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ ขวด หนึ่งจุดหก ลิตร ได้น้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ขีดน้ำมีอยู่ สอง ขีด คุณต้องใช้ขวดนี้ประมาณ สาม ขวด ถึงจะเติมได้เต็มนะครับ เนี่ยมันเติมน้ำสะดวก อันนี้คือสิ่งหนึ่งเลยนะที่ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นแบบอะไรที่ดีมาก บางคนจะรู้สึกก็แค่เติมน้ำเอง ก็อีแค่ถอดฝาอีแค่เปิดไปเติม ผมกล้าพูดเลย ถ้าใครเคยใช้เครื่องทำความชื้นพวกนี้อยู่ คุณเติมน้ำไม่เกิน สิบ ครั้ง คุณจะเริ่มรู้สึกขี้เกียจไปเติมน้ำ รู้สึกมันหก รู้สึกมันเลอะ รู้สึกมันแบบเทอะทะ แต่พอมันเติมน้ำอย่างนี้ได้คือดีนะครับ อันนี้คือดีจริงๆ ก็เนี่ยเติมเข้าไปเสร็จปุ๊บ แค่นี้ครับ สามารถทำให้อากาศเราชื้นได้นะครับ โดยเราสามารถเช็คผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ต่อไปยังแอปพลิเคชันของตัว Mi Home นะครับ Mi Home ก็คือเชื่อมต่ออุปกรณ์ Product ได้ทุกอย่างเนี่ย ผมก็จะมี Product หลากหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปลั๊กไฟเกลือเครื่องดูดฝุ่นเครื่องฟอกอากาศ กล้องหรือว่าเครื่องฟอกอากาศ Smart Mi ของก็มีนะครับ อ่ะไอ้น้ำเข้าไปดูครับ ก็จะมีบอกอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำมี ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความชื้นในอากาศ สามสิบเก้า นะครับ ก็เปิดทิ้งไว้ความชื้นก็จะค่อยๆเพิ่ม สามารถปรับระดับพัดลมได้นะครับ ให้ลมมันแรงขึ้นเบาขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถตั้งเวลาได้นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยผมก็มีตั้งเวลาเอาไว้นะครับ ตั้งเวลาปั๊บกดเข้าไปดูใน time นะครับ ก็จะมีบอก ผมจะตั้งให้มันเปิดทุกๆประมาณ สามทุ่มกว่าๆ แล้วก็ปิดประมาณ หกเจ็ดโมงเช้านะครับ เพราะว่าเวลาอยู่ในห้องนอน ถ้าสมมติไม่มีใครอยู่ผมก็ปิดแอร์ ถ้าเปิดทิ้งไว้ทั้งวัน มันจะเกิดความชื้นเกินเกินไปภายในห้องได้นะครับ ก็ตั้งให้มันเปิดตั้งให้มันปิดได้ ไม่ต้องมานั่งกดทุกวันนะครับ อันนี้คือข้อดีของเครื่องทำความชื้นตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถกำหนดได้ ถ้ามันชื้นเกินไป มันก็จะปรับลดพัดลมลง ถ้ามันแห้งเกินไป มันก็จะปรับพัดลมขึ้นนะครับ สามารถตั้งเป็นโหมด auto ได้ อันนี้คือความเจ๋งของเขานะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แล้วก็มีส่วนลดอยู่ตอนนี้เหลืออยู่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกันครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้ description ไว้ให้ครับ ใครที่มีปัญหานอนหลับไม่เต็มอิ่ม ผิวแห้งเวลาอยู่ในห้องแอร์นะครับ แล้วก็ตื่นมาเจ็บคอ ผมแนะนำต้องลองเจ้าตัวนี้มันดีจริงๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้สั้นๆกับตัว Smart Mi ที่ทำความชื้นแบบระบบระเหยนะครับผม รอบหน้าผมจะมีอะไรไอเทมรีวิวดีๆเด็ดๆ ก็ติดตามชมกันให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ